ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีกแล้วนะเป็นแนวทาง 1 มิถุนายนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยครับท่านใบนี้ก็เป็นแนวทาง10 หน่วย10 หน่วย1 2 5 1 2 5แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน014ครับนะ014สรุปแล้วก็ผ่านนะ สรุปแล้วก็ผ่าน 0แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 2 5 1 2 5ก็ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วยนะ ใบนี้ครับยายแมลงป่อง แนวทาง ล่าง21065 21065เบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง ท่านยายแมลงป่องนะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ ยายแมลงป่อง แนวทางบน1 2 3 7 6 1 2 3 7 6เบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทางบน ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อกันครับใบนี้ ก็เป็นแนวทางของ RK แนวทางครบ2ตัวหรือว่า3ตัว ก็แบ่งปัน960147 960147แนวทางที่แล้วก็901467แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน960147ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ใบนี้ครับผีเสื้อเทวดา แนวทางดับคู่2ตัวบนล่าง ก็ ดับคู่บน76 75 13 34 36 30 90 91 92 93นะท่านก็ไล่ไปนะ ส่วนดับคู่ล่าง 31 13 32 24 34 43นะท่านก็ไล่ไปเนาะ40 85 49นะ ดับ มาแล้ว173ครั้งดับ หลุดดับนะท่าน บน33ครั้งและก็หลุดดับล่าง33ครั้ง ต่อไปครับใบนี้ก็แบ่งปันในทานครบรสน110หน่วยแบบ8ตัว ท่านนี้ก็แบ่งปัน6 8 9 0 1 2 4 5 6 8 9 0 1 2 4 5 8ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ แนวทางที่แล้วก็ครบนะท่าน6 9 0 6 9 0ต่อไป ใบนี้19 วนแนวทาง2ตัวบนล่าง2 3 4 8 0 1 2 3 4 8 0 1ก็แบ่งปัน แนวทาง2ตัวบนล่าง แบบ6ตัวนะ2 3 4 8 0 1 ต่อไปครับใบนี้ก็แนวทางจตุพล แบ่งปันแนวทาง วิ่งบล2กับ8 2และก็8ชุด275 276 689และก็คู่25 27 67 57 78 89 275 276 689 2ตัวบล25 27 67 57 78 89นะ ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ใบนี้ครับคนเพชรแต้ม10หน่วยแต้ม10หน่วย2ตัว แนวทางที่แล้วนะ ก็ผ่าน แต้ม5ตัวที่ผ่านแต้ม9นะ690ผ่านแต้ม9แต้ม10หน่วย2ตัวบนใบที่2ใบนี้ก็ คือแนวทางที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่าน แต้ม9นะ แนวทางใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปัน แต้ม5แต้ม6แต้ม7แต้ม2แต้ม3แต้ม4ก็แบ่งปันแต้ม5แต้ม6แต้ม7แต้ม2แต้ม3แต้ม4 6ตัว6แต้มนะ คนเพชรนะคนเพชรเจ้าของ แนวทาง ใบนี้ครับอชายเดน แบ่งปัน6และก็9แนวทาง บนกันล่าง จับคู่62 63 68 92 93 98แล้วก็ชุด689นะ689ดับบน7ตัวเดียวนะดับบน7ตัวเดียว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับใบนี้แนวทางหลักร้อยสิบหน่วยหลักร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปัน หลักร้อยชน 9หลักสิบชน 1แล้วก็หลักหน่วยชน 5หลักร้อยชน 9หลักสิบชน 1แล้วก็หลักหน่วยชน 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12สูตรนะ12สูตรชนร้อยสิบหน่วย หลักละ1ตัวเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม